สพฐ.วางแผนงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยกระดับคุณภาพการศึกษาหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ดร.อัมพร พินะสา เลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเปิดเผยว่า ขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้วางแผนการจัดทำของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในส่วนของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสพฐ.นั้น จะเน้นการเสริมสร้างและเติมคุณภาพการบริหารจัดการศึกษาหลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า โดยจะถือเป็นจุดเน้นที่สำคัญ เนื่องจากตลอดระยะเวลา สอง ปีที่ผ่านมา สถานการณ์โควิด สิบเก้า ส่งผลให้การเรียนการสอนต้องเปลี่ยนไปจากการเรียนที่โรงเรียนมาเรียนที่บ้านผ่านรูปแบบออนไลน์ จึงทำให้นักเรียนเรียนรู้ได้ไม่เต็มที่ ดังนั้นงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของสพฐ.จะทุ่มให้กับการยกระดับคุณภาพการศึกษาหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ขาดหายไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา เช่น สื่ออุปกรณ์การเรียนการสอน การสร้างห้องเรียนคุณภาพเป็นต้น นอกจากนี้จะให้ความสำคัญกับแผนยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีด้วยสำหรับงบประมาณในส่วนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นงบลงทุนนั้น จะเน้นการสร้างมากขึ้น เพราะขณะนี้โรงเรียนในสังกัดสพฐ.มีจำนวนมาก และเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ดังนั้นทิศทางในอนาคต สพฐ.จะสร้างโรงเรียนที่มีคุณภาพให้ใกล้เคียงกัน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา และเรื่องการด้อยโอกาสทางการศึกษาลงได้ โดยจะวางแผนสร้างโรงเรียนคุณภาพที่เป็นศูนย์กลางในแต่ละพื้นที่ เพื่อกระจายให้ครอบคลุมทั่วทุกภูมิภาค ทั้งนี้ในการจัดทำคำของงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั้น สพฐ.จะวางแผนจัดลำดับความสำคัญของการจัดทำคำของงบประมาณอย่างเหมาะสม เพื่อให้ทุกฝ่ายได้เห็นเป้าหมายและทิศทางที่จะขับเคลื่อนไปพร้อมกัน และสามารถยกระดับคุณภาพผู้เรียนและการศึกษาหลังวิกฤตโควิด สิบเก้า ให้เกิดขึ้นได้ต่อไป